สวัสดีครับ ตอนนี้กาแฟ Starbucks เข้ามาที่เซเว่นแล้วนะครับ สามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆครับ ทั้งหมดมี สาม รสชาตินะครับ แต่ผมลองซื้อมาแค่ สอง รสชาติดูก่อนนะครับ ก็จะมีซื้อมารสอเมริกาโน่ อันนี้เป็นแบบ no sugar นะครับ ก็คือไม่มีน้ำตาลนะครับ หรือว่ากาแฟดำนั่นเองครับ เป็น double shot สองช็อตเลย แล้วก็มีเอสเปรสโซ่ลาเต้ อันนี้พูดง่ายๆก็คือเหมือนกาแฟเอสเปรสโซ่ใส่นม นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาลองเทให้ดูกันเลยนะครับว่า ลองชิมให้ดูเลยว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่รสชาติเข้มข้นมาก ลองชิมดูแล้วนะครับ กลิ่นก็หอมดีนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยขมมาก แล้วก็อาจจะไม่ได้นวลในปากมากนะครับ แต่ก็สำหรับใครที่คุ้นเคยกับรสชาติ Starbucks อยู่แล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายเลยนะครับอีกรสชาติหนึ่งครับ
มาต่อกันที่
เอสเปรสโซ่ลาเต้ double shot นะครับ ปองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ มีความเข้มข้นของนมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบกาแฟสายนม ไม่เข้มจนเกินไปนะครับ รสชาตินี้ก็อร่อยครับ สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศเลยนะครับ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับ